จะมีใครรู้บ้างว่าเคล็ดลับในทุกความสำเร็จของอัจฉริยะอย่างเอดิสันเกิดขึ้นจากหู
สวัสดีค่ะ มิ้นท์พิมสิริทองร่มโพธิ์ค่ะ
ผมสรกล อดุลยานนท์นะครับหรือหนุ่มเมืองจันท์ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจครับ
รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจในการทำธุรกิจมาเล่าให้ฟังแบบง่ายๆ พร้อมแรงบันดาลใจดีๆ ในการใช้ชีวิตค่ะ พี่ตุ้มคะ วันนี้มิ้นมีคำถามค่ะ เวลาที่เพื่อนมิ้นชอบมาบ่นว่าตัวเองสู้คนอื่นไม่ได้ เพราะว่าคนอื่นเก่งกว่า หรือว่าเพราะว่าคนอื่นประสบการณ์มากกว่า มิ้นจะมีวิธีการให้กำลังใจเขาอย่างไรดีคะ
มิ้นเคยได้ยินคำว่าในดีมีเสียในเสียมีดีไหมครับ
เคยค่ะ แต่ว่าความหมายที่แท้จริงคือ
ผมยกตัวอย่างคำว่าหยินหยางดีกว่าครับ หยินหยางเนี่ยคนชอบคิดว่าคือสีดำกับสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยความหมายหยินหยางเนี่ยดำไม่ใช่คือดำหมดนะครับดำเนี่ยคือขาวน้อย แต่ขาวเนี่ยคือดำน้อย
อ๋อ คือดำน้อย
ทุกอย่างไม่มีอะไรสมบูรณ์พร้อมครับนั่นคือหมายความว่าคนทุกคนน่ะมีข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่าเท่านั้นเอง มินรู้จักทอมัส แอลวา เอดิสันใช่ไหมครับ
อ่ารู้จักค่ะ เป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียงมากๆ
รู้ไหมครับว่าเคล็ดลับความสำเร็จของเขาคืออะไร
เพราะว่าเขาเป็นคนมีไฟป่ะคะพี่ตุ้ม
ทำไมครับ
ก็เขาเป็นคนทำให้เรามีหลอดไฟใช้
ก็เลยสะสมไฟมาแล้วก็ประดิษฐ์ของมากมาย
ใช่ ถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับช่วงหน้าเรามาเฉลยกันครับว่าเอดิสันมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ประสบความสำเร็จและคิดสิ่งประดิษฐ์ต่างๆได้มากมายครับ
พี่ตุ้มคะ ทำไมเอดิสันถึงคิดสิ่งประดิษฐ์ได้มากมายคะ
ก่อนอื่นย้อนไปนิดนึงนะครับถ้าวันนี้คนรุ่นใหม่หลายคนอาจจะคิดว่าเอดิสันเนี่ยสร้างความยิ่งใหญ่อะไรมากมายนักเราก็นึกถึงสตีฟ
ค่ะ
จ็อบส์ในวันนี้ สตีฟ จ็อบส์ในวันนี้เรานึกออกใช่ไหมครับว่าสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่สร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วคนต่างคนโอ้โหชื่นชมว่าโอ้โหยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วเอดิสันเนี่ยในยุคเวลาหนึ่งเนี่ยเขาคล้ายๆสตีฟ จ็อบส์เนี่ยแหละครับแต่ที่เหนือกว่าก็คือว่าเขาสร้างสิ่งประดิษฐ์มากมายเลยเชื่อไหมครับว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เขาจดทะเบียนไว้เป็นสิทธิบัตรของเขาเนี่ยมี หนึ่งพันเก้าสิบสาม ชิ้น
โอ้โห
ไอ้บริษัท จี อี หรือ General Electric เนี่ยที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้นี่คือบริษัทของเอดิสันตอนที่เขาสร้างหลอดไฟขึ้นมาเรานึกถึงวันที่มันมืดๆอยู่ตอนกลางคืนแล้ววันหนึ่งก็มีหลอดไฟขึ้นมาแล้วก็สว่างไสวไปทั้งเมือง มันเป็นความยิ่งใหญ่มากในยุคสมัยนั้น
เรียกว่าสิ่งประดิษฐ์เขาทำให้โลกเปลี่ยนเลยค่ะพี่ตุ้มสำหรับการมีหลอดไฟ
ใช่ครับแล้วก็ เวลามีคนถามเขาว่าเอ๊ะเคล็ดลับของเอดิสันคืออะไรที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็คิดว่าเอดิสันมาเกิดขึ้นมาจากนู่นนี่นี่เอดิสันบอกไม่ใช่ครับเคล็ดลับของเขาคือเขาหูตึง
หูตึง
ใช่ครับ
แล้วทำไมถึงคิดสิ่งประดิษฐ์ได้อะคะ
เอดิสันเนี่ยถ้าใครศึกษาประวัติของเขานะครับ
ค่ะ
ประวัติของเขาเนี่ยคือว่าตอนเด็กเนี่ยเขาเป็นโรคอีดำอีแดง โรคนี้เป็นโรคสมัยก่อนเนี่ยครับมันจะมีมีเชื้อเข้ามาที่หูได้แล้วทำให้หูเขาอักเสบ
ค่ะ
แล้วก็วันหนึ่งที่เขาไปสร้างสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเนี่ยแล้วก็ทำไฟไหม้หรือไงแล้วก็โดนช่างตบหูปึ๊กก็หูก็เลยดับฟังไม่ค่อยได้ยินไอ้หูที่ไม่ค่อยได้ยินทำให้
ค่ะ
ครูในโรงเรียนเนี่ยชอบคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ฉลาดเลยเขาแย่เขาชอบถามอะไรที่นอกตำราต่างๆมากมายจนสุดท้ายก็ต้องออกจากโรงเรียนมาแล้วพ่อแม่ก็สอนเขาแล้วก็เปิดห้องทดลองใต้ดินอะไรให้เอดิสันตามประวัติที่เราเคยเรียนมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ความหูตึงหรือหูดับของเขาเองเนี่ยที่ทำให้เขามีสมาธิ มิ้นลองนึกถึงนะครับเวลาเราทำงานอยู่ในห้องทำงานทั่วๆไปเนี่ยแล้วเสียงดังๆสิ่งที่เราอยากได้มากก็คือบางทีเราอยากใส่หูฟังฟังเพลงขึ้นมาเพื่อให้เรามีสมาธิกับบางสิ่งบางอย่างที่เรากำลังทำอยู่ใช่ไหมครับนึกถึงตอนเราว่ายน้ำนะครับจะมีปลั๊กอุดหูใช่ไหมถ้าใช้ปลั๊กอุดหูได้นี่ก็เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ใช
แต่เอดิสันมีปลั๊กอุดหูประจำตัวคือไม่ได้ยินอะไรเลย
่
คือแทบจะใครพูดมาก็ไม่ค่อยได้ยินฉะนั้นสมาธิของเขาส่วนใหญ่ก็เลยอยู่กับงานที่ข้างหน้า
อืม
เวลาที่สมองได้ไปคิดเรื่องอื่นก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงเขาก็อยู่กับไอ้ตรงนี้แหละครับนั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จของเอดิสัน
กลายเป็นว่าหูตึงที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสีย
ครับ
กลับกลายเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับเอดิสัน
ใช่ครับเพราะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมันมีช่วงเวลาแต่ละช่วงเวลาหูตึงในวัยวัยเด็กเนี่ยอาจจะทำให้ครูรู้สึกว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่ฉลาด
ค่ะ
แต่พอวันหนึ่งพอโตขึ้นพอทำงานขึ้นเนี่ยหูตึงกลับช่วยทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้น ในดีมีเสียในเสียมีดี เอดิสันใช้สิ่งที่คนอื่นว่าเป็นเรื่องที่แย่ๆกลายเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับเขาเพราะเขาก็มีสมาธิกับงานมากที่สุด นึกถึงเวลาคนทำงานทั่วๆไปครับ
ค่ะ
คนบางคนเนี่ยก็มีปัญหาบางเรื่องแต่เราลองนึกดูเลยครับว่าปัญหาบางเรื่องเขาเนี่ยไปใช้อีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นึกถึงถ้าเรามีเพื่อนบางคนเนี่ยเพื่อนคนนี้จู้จี้จุกจิกมากไปซื้อของชอบต่อราคาแล้วมีความสุขว่าถ้าซื้อของได้ถูกกว่าเพื่อน
มินว่าคนนี้เหมาะกับฝ่ายจัดซื้อ
ถูกต้องครับคือถ้าเราไปวางตำแหน่งเขาที่เหมาะสมเนี่ยบางทีความสุขของเขาไม่ได้อยู่ที่ว่าประหยัดให้กับบริษัทเท่าไหร่แต่เขาเป็นนิสัยส่วนตัวเขาว่าซื้อของได้ถูกกว่าเมื่อไหร่รู้สึกชนะ ถูกกว่าเพื่อนมาเลยแล้วจะ happy มากจะรู้สึกโอ้โหภูมิใจมากซื้อได้ต่ำกว่าเพื่อน
จริงค่ะ
ตำแหน่งหน้าที่ของแต่ละคนก็เหมือนกันครับถ้าเราเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขาได้คนบางคนที่เป็นคนที่เก่งมากในการพูดคุยกับคนไปอยู่ฝ่ายบัญชี ซึ่งต้องอยู่กับตัวเลขไม่ได้อยู่กับคนก็ใช้คนผิดงาน
อืม ค่ะ
ฉะนั้นทุกคนมีข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันถูกหรือเปล่าเช่นเดียวกันครับคนที่ชอบว่าตัวเองว่าเราไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้เนี่ยลองค้นดูดีๆเราอาจจะมีข้อดีอยู่ในตัวเองก็ได้นะครับหามันให้เจอบางครั้งเราไปอยู่กับงานแล้วทำงานไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ดีไม่เก่งแต่บางทีเราไปอยู่ผิดที่ผิดทางเท่านั้นเอง
จริงค่ะ มินว่าบางทีเราควรมองหาข้อดีมากกว่าจ้องหาข้อเสีย
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะได้เจอข้อดีๆที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเราได้
ครับมันมีเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของนักปราชญ์จีน
ค่ะ
คนหนึ่งเรื่องนั้นเป็นเรื่องของชายจีนคนหนึ่งเนี่ยครับก็ทุกวันเนี่ยเขาก็แบกถังน้ำสองอันแบกไปตักน้ำจากลำคลองแล้วก็มาเทใส่ตุ่มที่บ้านทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันปรากฏว่าถังใบหนึ่งเนี่ยดีมากอีกถังใบหนึ่งเนี่ยมีรอยแตกมันก็น้ำก็รั่วทุกวันทุกวันวันหนึ่งไปตักปุ๊บขึ้นมาสองถังเดินไปถึงที่บ้านถังหนึ่งเต็มอีกถังหนึ่งเหลือแค่ครึ่งเดียวจนวันหนึ่งถังไอ้ใบที่รั่วก็ทนไม่ไหวรู้สึกละอายกับตัวเองเหลือเกินว่าทำหน้าที่ตัวเองไม่เหมาะสม
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาก็เลยบอกเจ้าของบอกว่าละอายตัวเองเหลือเกินที่ทำให้น้ำในถังนี้เหลือแค่ครึ่งเดียวเปลี่ยนถังดีไหมคนนั้นก็บอกว่าคุณไม่สังเกตเหรอว่าเวลาที่เขาแบกมาเนี่ยด้านซ้ายคือด้านที่ถังที่รั่วอยู่เนี่ยมีต้นไม้ดอกไม้ขึ้นมาเต็มเลยเพราะว่าเขารู้ว่าถังน้ำเนี่ยมันจะรั่วเขาก็เลยเอาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้เนี่ยไปไว้ข้างทางในข้อเสียมันก็เกิดข้อดีข้อหนึ่งก็คือทำให้ดอกไม้เบ่งบานแล้วเขาเอาดอกไม้เนี่ยไปปักแจกันที่บ้านสร้างความงดงามให้กับภายในครอบครัวนั่นคือสิ่งที่ถังน้ำใบนี้คิดว่าเขามีแต่เสียแต่จริงๆเขามีดีอยู่ฉะนั้นคนทุกคนก็เหมือนกันครับบางคนเป็นถังน้ำที่เต็มซึ่งเหมือนคนที่เป๊ะเป๊ะ เป๊ะมากๆเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะบางทีแต่บางทีเป๊ะมากๆเนี่ยมันก็มีปัญหาแต่ในขณะเดียวกันนะครับคนที่ไม่เป๊ะมากคนพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆมีน้ำใจกับคนอื่นมากมายเนี่ยคนคนนั้นจะเพื่อนมากก็หมายความว่าทุกคนมีข้อดีข้อเสียในตัวเองเลือกมันให้เจอเลือกมันให้ได้เท่านั้นเองครับในดีมีเสียในเสียมีดี
ค่ะ ค่ะ ฟังพี่ตุ้มแล้วนะคะ มินนึกถึงว่าคำว่าดีและคำว่าเสียเป็นคล้ายๆกรอบที่บล็อกความคิดของเราไว้ค่ะพี่ตุ้มเหมือนเวลาที่เรารู้สึกว่าอะไรดีเนี่ยเราก็จะหยุดความคิดของเรา
อืม ครับ
ทั้งๆที่จริงในดีอาจมีเสีย
ใช่
แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่ดีกว่า เช่นกันค่ะ เวลาที่เราเจอเรื่องแย่ๆ หรือว่าเรื่องที่ไม่ดี เราก็จะหยุดความคิดของเราว่าสิ่งนี้ไม่ดี ทั้งๆที่จริงๆแล้วในเสียอาจมีดี
อืม ไม่ดีครับ
แล้วเรื่องในดีมีเสียในเสียมีดี เราเอามาใช้กับการทำธุรกิจได้ไหมคะ
โอ้ได้มากมายเลยครับอย่างเรื่องฮวงจุ้ยครับ พื้นที่สามแยกที่หลายคนบอกว่าไม่ดีนะครับทำเลที่กระแสพุ่งชนกันไอ้ตรงกลางอ่ะไม่ดีที่สุดเนี่ยธุรกิจไหนก็ไม่ชอบนะครับแต่มีธุรกิจบางธุรกิจชอบ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยวันพรุ่งนี้ครับ
เฉลยเลยไม่ได้หรอคะพี่ตุ้ม
ไม่ได้ครับเวลาหมดแล้ว
พรุ่งนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ ว่าทำเลสามแยกทำเลที่แย่ที่สุด แต่มีธุรกิจหนึ่งที่ชอบทำเลนี้มากๆ ธุรกิจนั้นคือธุรกิจอะไร กับรายการฟาสต์ฟู้ดธุรกิจค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ความพยายามหาข้อเสียของคนอื่น ใช้เวลาเท่ากับการค้นหาข้อดีของคนนั้น โห ผมหงอกเยอะจังเลยนะยาย
เตรียมพบกับการกลับมาของเจ้าพ่อเกมโชว์ปัญญานิรันดร์กุล ปริศนาฟ้าแลบทางช่องหนึ่งเวิร์คพอยท์